สวัสดีนักเรียนป .หก ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูถึงการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ โดยใช้เส้นทแยงมุมกันบ้างนะครับ จากคลิปก่อนหน้านะครับ เวลาเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เราจะใช้ด้านใช่ไหมครับ ด้านกับส่วนสูงนะครับ แต่รอบนี้เราจะใช้เส้นทแยงมุมนะครับ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้เส้นทแยงมุมนะครับ มีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับผลคูณของเส้นทแยงมุมที่ตั้งฉากกันเอาเปลี่ยนสีครับ ย้ำว่าจะใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อสี่เหลี่ยมรูปนั้นเส้นทแยงมุมมันต้องตั้งฉากกันเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ตั้งฉากกันใช้สูตรนี้ไม่ได้ ดังนั้นเรามาดูกันครับว่าสี่เหลี่ยมชนิดใดบ้างครับ ที่จะใช้สูตรการหาพื้นที่โดยใช้เส้นทแยงมุมได้ครับ รูปแรกมันคือสี่เหลี่ยมอะไรลูก รูปที่หนึ่งมันคือสี่เหลี่ยม ผืนผ้าครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าจำสมบัติได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้เอาลองขีดดูครับ นี่คือเส้นทแยงมุมเนาะสีดำของครูครับ เส้นทแยงมุมของครูตั้งฉากไหมครับ มันไม่ตั้งฉากกันเห็นไหมถ้าฝั่งนี้มันเป็นมุมมุมป้านใช่ไหมฝั่งนี้เป็นมุมแหลมแบบนี้ครับ มันไม่ตั้งฉากครับ ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้นะครับดังนั้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้ไม่ได้ครับ รูปที่สองคือสี่เหลี่ยมอะไร อันนี้คือสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยมคางหมูเอาลากเส้นทแยงมุมสิปึ๊บปึ๊บได้ไหมก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ป้าน อันนี้ก็แหลมใช่ไหมครับ ไม่ตั้งฉากกันแบบนี้แสดงว่าสี่เหลี่ยมคางหมูใช้ได้ไหม ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ รูปต่อไปครับ รูปที่สามคือสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมด้านขนานครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานเกิดจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอามาผลักนะครับยังไงต้องรู้ละนะครับ ต้องรู้แล้วว่าได้ไม่ได้ ก็ไม่ได้นะครับ เอาวาดรูป confirm ครับ ขีดเส้นทแยงมุม ก็เหมือนกันใช่ไหมกับรูปข้างบนเห็นไหมครับ เหมือนกันกับรูปแรกนะครับ เหมือนกันกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็ไม่มีมุมฉากใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นมุมป้าน นี่ก็เป็นมุมแหลมแบบนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ รูปที่สี่คือสี่เหลี่ยมอะไรครับ ด้านเท่ากันทุกด้านแบบนี้นั่นคือสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากหรือไม่ อ่า ถ้าวาดดีๆครับ มันจะตัดกันเป็นมุมฉากครับ เนี่ยมุมฉากครับ เก้าสิบ องศาทุกมุมเลยนะครับ นั่นหมายความว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้สูตรนี้ได้ไหมครับ ใช้สูตรนี้ได้นะครับ นอกจากจะใช้ด้านคูณด้านแล้วยังใช้เส้นทแยงมุมคูณกันก็ได้นะครับ เพราะเส้นทแยงมุมเขาตั้งฉากกันนะครับ จัตุรัสใช้ได้ เอาต่อไปรูปที่ห้าครับ นี่คือสี่เหลี่ยมอะไร นี่คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเกิดจากการเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาผลักดังนั้นสมบัติของเส้นทแยงมุมคล้ายๆกันไหมคล้ายๆกันนะครับ ก็เส้นทแยงมุมสองเส้นของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตัดกันเป็นมุมเป็นมุมฉากเหมือนกันครับดังนั้นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ รูปที่หกนี่คือสี่เหลี่ยมอะไร นี่คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวใช่ไหมครับ คล้ายๆว่าวปักเป้าเนาะ อ่า ดังนั้นถ้าเกิดครูลากเส้นทแยงมุมครับเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากไหมลูกตัดกันเป็นมุมฉากครับดังนั้นสี่เหลี่ยมรูปว่าวใช้ได้ไหมใช้ได้ครับดังนั้นสูตรนี้ครับการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับโดยใช้เส้นทแยงมุมนะครับรูปที่ใช้ได้ก็มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ มีจัตุรัสนะครับที่ใช้ได้นะครับ มีสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ ที่ใช้งานได้โอเคไหมหลักๆยิงเป้าหมายเขาอยากให้หาสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับแต่รูปอื่นมันดันได้ด้วยโอเคไหมครับย้ำอีกหนึ่งรอบครับสูตรของเราครับการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมโดยใช้เส้นทแยงมุมครับสูตรบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมเอาเส้นทแยงมุมมาคูณกันแต่เส้นทแยงมุมต้องเป็นไงต้องตั้งฉากกันนะครับสีแดงนี่ครูเพิ่มมาเองนะเพิ่มเงื่อนไขมานะครับจะได้เห็นชัดเจนโอเคนะครับอ้าวมาลองดูโจทย์เลยครับ ยกตัวอย่างข้อแรกนี่คือสี่เหลี่ยมอะไรครับแบบนี้ อ่าหน้าตาเป็นสี่เหลี่ยม คล้ายๆสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนาะคล้ายๆสี่เหลี่ยมรูปว่าวคล้ายๆสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมฮะโอเคครับเขาบอกอะไรมา หอ มนหอคืออะไรหอคือนี่ครับ ใช่ไหม มนคือนี่ เขาบอกเส้นทแยงมุมครับแล้วเส้นทแยงมุมสองเส้นนี้เป็นไงกันตั้งฉากกันด้วยครับ ใช้สูตรเรื่องด้านได้ไหมข้อนี้ใช้สูตรเรื่องด้านไม่ได้เพราะโจทย์ไม่ได้บอกว่าด้านแต่ละด้านมีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมครับโจทย์บอกแต่เส้นทแยงมุมแต่เส้นทแยงมุมมันตั้งฉากกันน่ะเข้าสูตรล่าสุดได้เลยใช่ไหมใช่ก่อนจะหาพื้นที่นะครับทุกครั้งนะครับกรุณาเขียนสูตรครับสูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมครับ สำหรับรูปนี้นะโจทย์บอกเส้นทแยงมุมที่ตั้งฉากกันก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณ ของ เส้นทแยงมุม เพิ่มไปนะครับถ้าในหนังสือในแบบฝึกมันจะเขียนให้เราแค่นี้นะครับแต่เพิ่มไปนะครับเพิ่มเงื่อนไขไปด้วยว่าเส้นทแยงมุมที่ตั้งฉากกันครับ ตั้ง ฉากกันอ่าดังนั้นมาครับแทนค่าครับ เศษหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิมคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนั่นหมายความว่าครูต้องเอาเส้นทแยงมุมเส้นนี้ นะครับยาวเท่าไหร่เส้นนี้หออเนี่ย เส้นหออยาวห้าเซน กับเส้นทแยงมุมมน สามเซนมาคูณกันครับได้เท่าไหร่ครับ สามคูณห้าได้สิบห้าใช่ไหม เออนะครับก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณก็คูณละได้สิบห้าครับ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับเส้นทแยงมุมมาคูณกันใช่ไหมก็ห้าคูณกับ สามโอเคไหม ได้ไหมครับนั้นแทนค่าในสูตรเรียบร้อยครับคำนวณคิดเลขครับ สองไปตัดห้าได้ไหมไม่ได้สองตัดสามได้ไหมเอาตัดไม่ได้ก็คูณเลยครับหนึ่งคูณห้าคูณสามครับได้เท่าไหร่ครับหนึ่งคูณห้าคูณสามได้สิบห้าเนาะ เศษสิบห้า ส่วนสองครับแต่เลขมันไม่สวยงามครับการทำเลขให้สวยงามคือการเปลี่ยนเศษส่วนให้กลายเป็นทศนิยมลูกสิบห้าส่วนสองคำว่าส่วนสองคือการหารสองหารสองคือการแบ่งครึ่งโอเคไหมครับครูย้ำเสมอนะนั้นสิบห้าถูกแบ่งครึ่งครับเหลือเท่าไหร่ครับ สิบห้าแบ่งครึ่งก็จะได้ เจ็ดจุด เจ็ดจุดห้า ครับข้อนี้ตอบ เจ็ดจุดห้า ตารางเซนติเมตรการหาพื้นที่อย่าลืมคำว่าตารางโอเคไหมครับ ได้นะไม่ได้ยากเกินความสามารถเรานะครับโอเคไปดูข้อต่อไปครับรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวใช่ไหมนี่ชัดเจนเลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวแน่นอนครับเขาบอกอะไรมาครับเขาบอกส่วนของเส้นตรง เอ็ม อาร์ นะครับมันคืออะไรล่ะ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ คือตรงนี้ครับ นี่แค่ท่อนนี้ครับเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้า วาครูเติมเลขไปแล้วกันนะเอาสีแดงแล้วกันนะครับตรงนี้ครับ เจ็ดจุดห้า นะ อ่าแล้วโจทย์บอกอะไรอีก ส่วนของเส้นตรง อี ยู อี ยู คือตรงไหนครับ อี ยู คือเส้นนี้ทั้งเส้นครับ อ่าทั้งเส้นนี้เท่าไหร่ ยี่สิบ โอเคไหม ทั้งเส้นนี้ยี่สิบนะครับ ดังนั้นเขาบอกอะไรมาเขาบอกด้านหรือบอกเส้นทะแยงมุมครับเขาบอกเกี่ยวกับเส้นทะแยงมุมมานั้นข้อนี้ให้หาพื้นที่ก็ต้องใช้สูตรของ เส้นทะแยงมุมใช่ไหมอ่าพื้นที่สี่เหลี่ยมครับสูตรเส้นทะแยงมุมว่าไงครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลคูณ ของ เส้นทะแยงมุมครับ ที่ตั้งฉากกันนะครับ โอเคไหม อ้าวได้สูตรเรียบร้อยครับแทนค่าในสูตรลูกเศษหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิมนะครับเราดึงลงมาครับแล้วเอาอะไรมาคูณกันเอาเส้นทะแยงมุมมาคูณกันมีเส้นไหนบ้างมีเส้นนี้ครับเส้นนี้คือ อี ยู ใช่ไหม อี ยู บอกว่าเท่าไหร่ยี่สิบครับเอาแทนค่าครับเส้นนี้นะยี่สิบนะ กับอีกเส้นหนึ่งคือเส้นไหนอีกเส้นหนึ่งคือเส้นนี้ครับ เอส อาร์ ใช่ไม่ใช่แต่โจทย์มี เอส อาร์ ไหมไม่มีครับโจทย์บอกมาแค่ไหนโจทย์บอกมาแค่ เอ็ม อาร์ แค่นี้ครับซึ่งมันเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือ เจ็ดจุดห้า ครับทั้งเส้นเท่าไหร่ ฝั่งนี้ เจ็ดจุดห้า อีกฝั่งหนึ่งมันก็เท่ากันใช่ไหมครับเออถ้ามันเท่ากันอีกฝั่งหนึ่งก็ เจ็ดจุดห้า ครับ แสดงว่าทั้งเส้นเท่าไหร่ครับ ก็ เจ็ดจุดห้า บวกกันได้อะไร ได้สิบห้าโอเคไหมได้สิบห้านะครับ เนี่ยก็คูณตรงนี้ครับเส้นนี้เส้นนี้คือสิบห้านะ ดูดีๆนะครับเวลาอ่านโจทย์อ่านดีๆโจทย์บอกมาแค่ครึ่งเดียวครับเราต้องคูณสองต้องบวกเพิ่มเข้าไปเองนะครับ ก็จะได้ คูณกับสิบ ห้าโอเคไหม คูณกับสิบห้านะครับ ได้นะครับย้ำอีกหนึ่งรอบ มาจากไหนแต่ละเลขอ่ะสีแดงครับ อี ยู ครับคือเส้นนี้เส้นทะแยงมุมหนึ่งเส้นแล้วใช่ไหม ยี่สิบนะสิบห้ามาจากไหนครับมาจากตรงนี้ครับเส้น เอส อาร์ ครับแต่โจทย์ไม่บอก เอส อาร์ โจทย์บอกมาแค่ครึ่งเดียวคือ เจ็ดจุดห้า ครับเราก็ต้องรู้เองครับว่าอีกครึ่งนึงคือ เจ็ดจุดห้า ครับรวมกันเป็น สิบห้า ได้ไหมนี่คือที่มานะครับแทนค่าเลขเรียบร้อยครับคำนวณครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบคูณสิบห้าครับสองตัดทอนได้เนาะสอง หนึ่ง สอง สองอะไรสอง สิบเป็นยี่สิบครับได้ไหมอ่ะคูณครับหนึ่งคูณสิบคูณสิบห้าครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบอย่างสวยงามแล้วนะครับข้อนี้ตอบพื้นที่วาเฉยๆได้ไหมไม่ได้ครับอย่าลืมคำว่าพื้นที่ต้องมีตรอจุดหรือตารางนะเขียนเต็มๆว่าตารางวาก็ได้นะครับหรือตรอจุดวาได้โอเคไหม ได้นะครับ โอเคอีกสักข้อนึงครับรูปนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะรูปนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ครับโจทย์บอกว่าไงครับมีพมพมคือตรงไหนพมคือตรงนี้ครับอ่าเป็นเส้นทแยงมุมเนาะยาวห้าเซนครับแล้วบอกมีอะไรอีกมีอสด้วยเส้นนี้ก็เท่าไหร่ห้าเซนนะครับทั้งสองเส้นมันห้าเซนเท่ากันตามสมบัติของเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนั้นข้อนี้ครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสปกติแล้วสูตรการหาพื้นที่คือด้านคูณด้านใช่ไหมใช่แต่โจทย์ข้อนี้บอกด้านมาไหมไม่ได้บอกด้านครับบอกเส้นทแยงมุมต้องใช้สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมของเส้นทแยงมุมที่ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลคูณ ของเส้นทแยงมุม นะครับที่เป็นไงกันที่ ตั้ง ฉากกันโอเคไหมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิมครับคูณเส้นทแยงมุมเส้นแรกครับเส้นนี้เท่าไหร่ เส้นนี้อสอสเท่าไหร่ ห้าเซนก็คูณห้าครับอีกเส้นหนึ่งครับ เส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งคือพมใช่ไหมพมก็เท่าไหร่ด้วยห้าเซนด้วยก็คูณห้าครับ โอเคไหมได้นะครับต่อไปการคูณ เศษส่วนครับตัดทอนลูกตัดทอนได้ไหมครับสองตัดทอนห้าไม่ได้เนาะไม่สามารถท่องแม่สองให้ได้ห้าได้ก็คูณเลยครับหนึ่งคูณห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าครับสองไม่ได้ตัดทอนยังอยู่เหมือนเดิมครับก็ส่วนสองครับทำให้อยู่ในรูปที่สวยงามครับก็คือรูปของทศนิยมเนาะเขานิยมใช้รูปทศนิยมนะครับดังนั้นการหารสองเนี่ยการเขียนส่วนสองหรือการหารสองตรงนี้ครับก็จัดการครับเอาไปหารยี่สิบห้าลูกยี่สิบห้าถูกหารสองถูกแบ่งครึ่งครับเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ สิบสองจุดห้า นะครับ อ่าหน่วยเป็นตารางนะเอาเขียนเต็มๆก็ได้ตารางเซนติเมตร บางคนงงครูยี่สิบห้าหารสอง หารไม่เป็นแล้วหารยังไงเอามาครับเฉลยให้นะ เฉลยละเอียดให้ข้อนึงนะครับจริงๆเป็นเบสิกพื้นฐานต้องทำได้แล้วนะครับเอามาเฉลยให้ครับ ยี่สิบห้าหารสองครับเอายี่สิบห้าตั้งลูกหารด้วยสองครับ เอาหารยาวแล้วกันนะ อ่าโอเคครับสองหารสองได้กี่ครั้งสอง หนึ่ง สองครับ ลบกันเหลือศูนย์ใช่ไหมแล้วดึงห้ามาครับสองหารห้าได้กี่ครั้งลูกสองหารห้าได้สองครั้งครับเพราะสอง สองเป็นสี่ใช่ไหมอ่าแล้วลบกันเหลือหนึ่งครับถ้าเรียนแค่ปสามจบแค่นี้ถูกต้องแต่นี่อยู่ปหกแล้ว อยู่ปหกแล้วเรียนเรื่องทศนิยมแล้วนะครับครูเคยสอนไปแล้วครับว่าจำนวนทุกตัวในโลกใบนี้จะมีจุดอยู่ตรงไหนถ้าโจทย์ไม่บอกจุดมา ถ้าโจทย์ไม่บอกจุดมาจุดจะอยู่หลังสุดเสมอครับ ดังนั้นจุดจะอยู่หลังเลขห้าโอเคไหมอ่าอยู่หลังสุดคือหลังเลขห้าครับก็เติมจุดครับเติมจุดแล้วใส่ศูนย์ครับ เพราะหลังจุดเราสามารถเติมศูนย์ได้ไม่อั้นนะครับดังนั้นพอเราเติมจุดใส่ศูนย์แล้วเราก็ดึงศูนย์ลงมาได้ใช่ไม่ใช่อ่าก็สองหารสิบครับ สอง ห้า สิบครับ อ่าลบกันเหลือศูนย์ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าสองหารศูนย์ยังไงก็ได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ไม่มีค่าแล้วโอเคไหมครับก็เนี่ย สิบสองจุดห้า นี่คือที่มา ได้นะ การหาร ทศนิยมได้นะครับเอาฝากการบ้านครับ การบ้านในหน้าที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ด นะครับอ้าวมาลองดูสักข้อครับแนวทางการทำนะข้อนี้ครูให้แนวทางการทำนะครับครูจะไม่เฉลยที่เป็นตัวเลขชัดเจนให้นะครับโจทย์บอกว่าไงครับโจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยม time นะครับ T I M E มีอ่ามีครับเขาพูดถึงเส้นทแยงมุมครับมีเส้นไหนเป็นเส้นทแยงมุมครับ มีเส้นนี้ใช่ไม่ใช่ เส้นนี้คือ M T หรือ T M ก็ได้เนาะอ่ะ T M ก็ได้นะครับอีกเส้นหนึ่ง I E หรือ E I ก็ได้เนาะอ่า I E แล้วกันนะครับ ตอบแบบนี้ถูกหรือผิดคำตอบคือผิดครับ อย่าลืมมันคือส่วนของเส้นตรงนะครับกรุณาใส่สัญลักษณ์ด้วยครับส่วนของเส้นตรงคือขีดเฉยๆนะครับไม่มีลูกศรนะครับเนี่ยใส่แค่นี้ก็ถูกแล้วนะครับต่อไปครับ เป็นเส้นทแยงมุมเรียบร้อยซึ่งยาวเท่าไหร่ครับเราเขียน ที เอ็ม ก่อนเป็นตัวแรกเราก็ต้องวัดขนาด ที เอ็ม ครับ ว่าได้กี่เซนสมมุตินะครับสมมุติอ่ะครูเขียนก่อนนะว่าสมมุตินะ วัดเองนะครับสมมุติครูวัดได้หกเซน เนี่ยวัดเส้นนี้ได้หกเซนก็ใส่หกเซนเสร็จแล้วอีกเส้นหนึ่งคือ ไอ อี ใช่ไหมอ่า ไอ อี ก็วัดครับ ก็ได้หกเซนเพราะว่า สมบัติของเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเส้นมันจะเป็นไงกันครับเส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากันเนาะ ได้นะครับวัดเองนะข้อนี้อาจจะไม่ใช่หกนะครูบอกก่อนนะครับ วัดให้ดีวัดเองนะครับอ่าพอเขียนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับวัดเรียบร้อยแล้วก็เข้าสูตรครับ โจทย์ให้หาพื้นที่สี่เหลี่ยมครับโดยใช้เส้นทแยงมุมก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณ ของ เส้นทแยงมุมครับ ที่เป็นไงกัน ที่ตั้งฉากกันลูก อ่าก็แทนค่าครับเศษหนึ่งส่วนสองเส้นทแยงมุมสองเส้นเส้นแรกหกเส้นหลังหกใช่ไม่ใช่ก็แทนค่าครับก็หกคูณหกครับ แล้วก็ตัดทอนแล้วก็ได้คำตอบโอเคไหมแค่นี้เองนะครับได้นะ ไม่ได้ยากเลยนะครับฝากการบ้านนะสี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ดลูกเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ